สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาสอนวิธีการจัดทำใบวางบิลกันนะคะ ให้เรากดไปที่แถบเมนูค่ะ จากนั้นเราจะกดไปที่ใบวางบิลกันนะคะ แล้วเราก็กดที่เครื่องหมายบวกค่ะ ก็จะขึ้นหน้าตาใบวางบิลแบบนี้ขึ้นมานะคะ เราสามารถแก้ไขวันที่ให้เราได้ที่ตรงนี้นะคะ เลือกวันที่ที่เราต้องการค่ะ เราก็กดตกลง แวต เราจะเลือกเป็นแบบรวมในนะคะ จากนั้นตรง invoice อ้างอิงนะคะ เราจะเลือกกดที่เครื่องหมายรูปนิ้วค่ะ ก็จะขึ้นใบแจ้งหนี้ใบกำกับภาษีใบส่งของที่เราเคยจัดทำไว้นะคะ ให้เรากดเลือกเลยค่ะ ระบบก็จะทำการดึงข้อมูลจาก invoice อ้างอิงมานะคะ เมื่อเราตรวจสอบรายการเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็สามารถกดที่เครื่องหมายติ๊กถูกได้เลยค่ะ เมื่อกลับมาที่หน้านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ